นี่ครับตาไข่หรือไอ้ไข่วัดเด็กวัด
ผมมา ถวายประทัด 1,000 นัดจากร้านเอา
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
นานหน่อยนะ
A few moments later.
พี่โจ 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 เป็นไรอ่ะทำไมมือ
ฮะ พี่เผลอพูดในใจตอนไปวัดไอ้ไข่ไว้ว่าถ้าไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะขอให้พี่ได้งานประจำจนตอนเนี้ย ผ่านมาแล้ว1 ปีพี่ยังไม่ได้ไปทำบุญเลย
A little longer than a few minutes later.
เฮ้ยมืออีกแล้ว แล้วคิดไหมว่าจะไปแก้บนยังไงหรือยังไง
คิด มาตลอดอ่ะ
ว่าจะไปช่วงไหน
ยังไม่รู้เลยอ่ะมัน
คุยอะไรกัน
ติดอะไรฮะครับ
คุยอะไรกัน
เรื่อง
เรื่องพี่โจเขาไปนึกในใจไง
เรื่องอะไร
วัดตาไข่อะแต่ยังไม่มีเวลาไปแก้เลย
อ๋อวัดตาไข่เหรอเอ้ยพี่อยากไปพอดีเลยอ่ะ
นะ
เอ้ยจริงจริงจริงอยากไปพอดีเลย เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
พอดี
เดี๋ยว นี่จากร้านเราอะในตัวเมืองสุราษฎร์ไปวัดตาไข่เนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงสองไหม2 ชั่วโมงใช่ไหมเรามีงานอะไรค้างไหม
สองประมาณ 2 ชั่วโมง
ตอนนี้ก็
ไม่มีงานด่วนนะคะ
ไม่มีงานด่วน
โอเคโอเค งั้นเราไปกันดีกว่า
ตอนนี้เลยครับ
ใช่ครับไป
โอเค
โอเค
เก็บกล้องก่อน <laughs> เพิ่งเก็บกล้องก่อน เราพร้อมที่จะไปแล้วนะพวก เตรียมตัวออกเดินทางได้
เออ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ถือว่าวันนี้เราแบบเป็นปุ๊บปั๊บทัวร์นะ
เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจเป็นแบบคลิปเฉพาะกิจเลย
ผมนั่งทำงานเพลินๆพี่มาตอนไหนก็ไม่รู้
มันก็เป็นอย่างเงี้ยก็มันมีคนนึงอยากไปแก้บนคนนึงอยากไปวัดคนนึงอยากไปคาเฟ่สามคนมาเจอกันแล้วก็มาทำคลิปสิครับ
ไม่เชิงบน ผมจะเล่าก่อนว่าผมไม่เชิงบนนะผมพูดในใจขอให้ผมอ่ะได้งานประจำแล้วอยู่ๆก็ฝ่ายบุคคลทักไลน์มาหาผมเลย
อืม
ไอ้ชีฟู เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
ผมว่าเอ้ยแต่ก่อน
ปุ๊บปั๊บเลยเหรอ
1-2 วันไม่ถึง3
อืม
ผมว่าเฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอืม บนบานอะไรไว้เราก็ต้องไปแก้เนาะ
มันถือว่าบนเหรอครับผมไม่ได้ไปขออะไรไว้เลย
อืมก็คล้ายๆนะถือว่าบนนะ
ถือว่าขอพร
คือขอพรนะแล้วได้รับอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเมื่อผมไม่ได้เข้าไปไหว้อะไรทำกราบอะไรเป็นพิธีเลยนะ
อืมเหมือนคิดในใจอ่ะก็เหมือนการบนละแค่คิดในใจอ่ะ
เออ อ๋อ วัดไอ้ไข่นี่ใช่ที่เขาเอามาทำเป็นภาพยนตร์ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ที่ว่าที่ใน
เรื่องเดียวกัน
Netflix ไง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เขาขอให้ได้บ้านก็ได้บ้านเขาขอรถก็ได้รถ
อ๋อใช่ตาไข่เขามีคอนเซ็ปต์ขอได้ไหว้รับคือขออะไรอ่ะก็ได้พอได้เสร็จแล้วก็ไหว้รับว่าขอบคุณหรือว่าแก้บนอะไรประมาณนี้คอนเซ็ปต์เขา จบ
สั่ง
เตอน้ำมาไหมคะ
กะเพราจานหนึ่งครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ กะว่าครับ
แต่ว่าระหว่างทางที่เราจะไปวัดไข่อ่ะสุราษฎร์อำเภอเมืองเราจะไปผ่านกาญจนดิษฐ์แล้วเราก็จะไปผ่านอำเภอขนอมที่อยู่นครศรีธรรมราชเดี๋ยวเราจะเช็คอินตรงนั้นก่อนใช่ไหมนิวใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่กันเสร็จพอแวะคาเฟ่เสร็จเราก็จะตรงไปที่วัดเจดีย์เลย โอเคครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่ต่อนะครับ เฮ้ยพี่โจลืมอะไรเปล่า
ครับ ลืมอะไรอ่ะ
พี่โจลืมประทัด แล้วพี่โจไปแก้บนแล้วพี่โจลืมประทัด
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวโอเคเนี่ยดีนะที่เราออกมาไม่ไกลเดี๋ยวเราวนกลับไป โอเค
นิดนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะเป็นประทัดพนักหนึ่งกล่องนะคะ
ครับ ไม่ต้องใส่ถุงนะ
ค่ะได้ นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่ลืมจ่ายตังครับ
ตอนนี้เราถึงอำเภอขนอมนะครับ สมมติถ้าเราขับมาแล้วเราสังเกตด้านซ้ายมือมันจะเห็นนี่ครับวงเวียนปาโลมา แสดงว่าเนี่ยเราถึงขนอมแล้วแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับก็จะเข้าไปสู่ตัว อำเภอขนอม ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วก็ตรงไปอย่างเดียวเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงจุด checkpoint ร้านคาเฟ่แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ชื่อร้านว่า Hello Taste นะครับอยู่ที่อำเภอขนอมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในคาเฟ่นี้เป็นยังไงบ้างไปตามกันมา โหคาเฟ่สวยมากเลย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับเราจะมาสั่งกาแฟกินกันงั้นเดี๋ยวเราขอไปสั่งกาแฟกินกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกินกาแฟกับกินเค้กเดี๋ยวผมขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับร้าน Hello Taste ตั้งอยู่ตำบลหน้าด่านนะครับอยู่ในขนอมที่นี่นอกจากจะมีคาเฟ่นะครับข้างๆก็ยังมีพูลวิลล่านะครับชื่อบ้านพาวพาวนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปที่วัดไอ้ไข่วัดเจดีย์กันต่อไป เมื่อกี้นะครับตอนที่อยู่ในคาเฟ่ที่ผมบอกว่าติดคาเฟ่จะมีพูลวิลล่าอยู่เดี๋ยวผมจะลองพาเข้ามาดูในพูลวิลล่าว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับอย่าลืมนะครับบ้านพาวพาวนะครับโฮมสเตย์ขนอมนะครับไปเราเดินเข้ามาดูกัน บรรยากาศถือว่า เป็นธรรมชาติมาก มาถึงก็เจอรั้วไม้ไผ่เลยครับ ไม้ไผ่นี้เอาไว้ทำเป็นประตูนะครับอย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด <laughs>
โอเคครับ โอเค
ก็แต่ละบ้านก็จะมีชื่อของเขานะครับมีนับดาวมีชื่ออะไรอีกอ่ะ เจ้าของเขาบอกชื่อพราวฟ้าโอเคครับเพราะนั้นเจ้าของรีสอร์ท ฝากโรงแรมหน่อย
ฝากบ้านพร้าวด้วยนะครับ
โอเคครับฝากแค่นี้นะ
ใช่ใช่
โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน โอ้โหชิลมากครับมีสระว่ายน้ำด้วยหรือว่า
ไม่ดีครับไม่ดี ไม่ดีครับ
<laughs> มันใกล้นะ
ไม่ดีครับ
ไม่เอาเหรอ เน็ตเที่ยวใกล้ด้วยว่าหรือว่ามาท่องเที่ยวประจำปีมาเที่ยวที่นี่ดีไหม <laughs> ดูในห้องกันนี่เรามาวัดหรือเรามารีวิวโรงแรมเนี่ย
รีวิวครับ
รีวิวโอ้เตียงโอ้เตียงนุ่มมากครับ <laughs> เตียงนุ่มมากเหมาะสำหรับคู่ฮันนีมูนครับโอเคโอเคแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูเป็นธรรมชาติมากเลยครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นมินิบาร์นี่ในตู้เย็นมีอะไรมั้ง
มีน้ำ
มีน้ำแถมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนมีอยู่2ห้องอ้อ1 2 3มีอยู่3ห้องอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะพูลวิลล่าใช่ไหมพูลวิลล่าโจ
พูลวิลล่าไหม
โฮมสเตย์ออกแบบแนวพูลวิลล่าใช่
ตามนั้น
ตามนั้นแหละใช่อย่าลืมนะครับบ้านพาวพาวนะครับโฮมสเตย์ขนอมนะครับเดี๋ยวดูห้องน้ำดิห้องน้ำใหญ่ไหมโอ้ห้องน้ำเปิดไฟมีห้องน้ำน่าอาบนี่ห้องน้ำสวย มันอาบในป่า
ป่าเลยแหละ
ป่าเลยแหละดูซิระบบน้ำเขาดีไหม
กล้องไม่กันน้ำ
<laughs> ไปวัดดีกว่าไปงานไปวัด
ไปวัด เอาตลับเมตรหรือไม้บรรทัดดี
เอา พอละตื้อ ไปเสร็จภารกิจรองนะครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจหลักที่วัดเจดีย์กันนะครับไป วับ โอเคนี่ตอนนี้นะครับถึงซอยทางเข้าวัดแล้วนะครับ
กว่าจะถึงครับผมเล่นเมารถมา
<laughs> เราไปทางเขาเรียกอะไรอะเลียบทะเลสองข้างทางก็จะมีขายพวกประทัดพวกไก่ชนใช่พวกของเล่นที่ไว้เอาไว้บนตาไข่
ไก่ชน
แต่ตรงนี้ถือว่าน้อยนะพอถ้าเราเข้าไปใกล้วัดอ่ะยิ่งใกล้อ่ะ ร้านแบบเต็มแบบเยอะมากอ่ะร้านติดติดติดกันอ่ะร้านขายประทัดอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอถึงข้างในแล้วเนี่ยมันจะมีร้านติดติดกันเลยมีแต่ร้านขายประทัดทั้งนั้นเลยพอใกล้วัดแล้วอ่ะแต่ทางที่ดีอ่ะไปซื้อที่นี่ดีกว่า
ที่ไหนครับ
ที่ร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์ขายของดีขายของ
ดี ดี
มีคุณนะ
ภาพ
มีมาตรา
ฐาน
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่วัด
ไปไป
ไอ้ก้อนนะ โอ้วัดใหญ่มาก
เนี่ยที่เขาทำใหม่ก็เนี่ยมีขึ้นมา
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวัดเจดีย์แล้วนะครับวัดที่นี่ถือว่าใหญ่โตมโหฬารมากแล้วก็ยังมีโบสถ์ที่ว่ากำลังสร้างอยู่ทางฝั่งด้านขวามือของผมนะครับแล้วก็มีโบสถ์ที่กำลังบูรณะอยู่ภายในวัดก็ยังมีตลาดมีของกินครับถ้าใครมาแล้วหิวก็สามารถกินได้แถวนี้เลยนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์ไปไหว้พระประธานก่อนแล้วก็พอไหว้พระประธานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปไหว้ตาไข่ต่อนะครับโอเคครับไป โอเคครับเดี๋ยวมาจุดที่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะใส่กล่องทำบุญก่อน
ตากล้องผมใส่สัก10 บาทนะครับ
โอเคครับ แล้วเราก็มาหยิบโพเงินโพทองปึ๊บ แล้วก็ธูป แล้วก็ทองไว้ปิดทอง แล้วก็ดอกไม้นะครับ ถ้ามองไปทางด้านนี้นะครับจะมีพระประธานที่กำลังสร้างอยู่ องค์ใหญ่มาก แต่ว่าเดี๋ยวพระประธานที่เราจะไปไหว้นี้ก็จะอยู่ข้างในจะอยู่หลังโบสถ์เนี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีที่ไว้ลอยเทียนประจำวันเกิดนะครับเหมือนใครที่ว่าช่วงนี้เคราะห์ไม่ดีก็มาลอยเทียนได้นะครับจะได้เอาทุกข์เอาโศกให้พัดไปกับน้ำได้ นี่ครับนี่คือจุดเทิร์นรองเท้าครับ <laughs> ตาไข่ครับผม Mike Mariopuzo นะครับถ้าคลิปนี้นะครับยอดวิวถึง 1,000 วิวเดี๋ยวผมจะมาจุดประทัดแสนนัดให้ที่วัดนะครับ แล้วเราก็ไปวางดอกไม้ นี่ครับตาไข่หรือไอ้ไข่วัดเด็กวัด ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไง อย่างที่บอกครับจะมีทั้งคนไทยคนจีนที่นิยมมากราบไหว้ตาไข่นะครับเพราะว่าตาไข่เนี่ยก็คือขอได้ไหว้รับ อ๋อลืมเดี๋ยวเราต้องมาปิดทองนี่หว่าแป๊บนึงปิดทองก่อน แปะฐานเราจะได้แข็งแรง ตาไข่ครับถ้ายอดวิวถึง 1,000 จะมาจุดประทัด 100,000 นัดนะครับ
เชียร์ไข่เถอะ
โอเคเราแปะทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานสักแป๊บนึง
ผมมา ถวายประทัด 1,000 นัดจากร้านเอา
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ตัวเลขนี้ใส่ในพานและคุณก็ยกบอกนะว่าเรามาทำอะไรวันนี้ ถ้าร่วมบุญในการจุดประทัดกี่บาทเราก็ร่วมให้ได้นะคะ บอกชื่อด้วยนะว่าเราร่วมบุญไปกี่บาทเราบอกชื่อเราจะต้องการอะไรก็บอกแกไปนะคะ
นานหน่อยนะ
A little longer than a few minutes later.
ขอเยอะเกินไปแล้ว <laughs> แล้วก็ คุณยายครับแล้วเดี๋ยวเขาจุดตรงไหนครับตรง
เขาพาเข้าเตา
พาเข้าเตา
จะมีรถมาบรรทุกพาเข้าเตา
คือเมื่อก่อนจะตรงนี้ใช่จะมีที่จุด
น่าจะเสียงดัง ทำเก็บเสียง
แล้วควันอะไรด้วยเมื่อก่อนคือมาสมมติถ้ามาแก้บนคือเราเดินมาตรงนี้เลย เคยใช่ไหมแล้วเขาก็จุดให้เลยตอนนี้ไม่มีแล้ว เดินมาเลยเดินมาเลย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องกั้นเอาไว้
โอเคนะครับวันนี้ก็จบภารกิจแล้วเราพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในวัดเจดีย์นะครับแล้วก็พามาดูองค์จริงของไอ้ไข่พี่โจก็ได้มาแก้บนใช่ไหม
ระบายมันออกมา
ใช่ครับ
แต่ว่าเสียดายเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเราจะสามารถเหมือนมาดูเขาจุดประทัดได้แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถดูได้คือเขาจะนำประทัดไปจุดในเตาอะไรสักอย่างอ่ะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเมื่อก่อนที่ผมมาเวลาเขาจุดทีนึงอ่ะควันนี่ขโมงรอบนี้เลยเผาเลยอาจจะเป็นเรื่องเสียงด้วยเรื่องควันด้วยแล้วก็ผมก็บนไว้ว่าถ้าคลิปเนี่ยมีคนดูถึง 1,000 คนน่ะเดี๋ยว จะมาจุดประทัดให้แสนนัด ยังไงก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับดูให้จบด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องของวัดอ่ะนครอ่ะวัดที่แบบดังๆเยอะมาก มีทั้งวัดเนี่ยวัดเจดีย์แล้วก็วัดพระธาตุเจดีย์แล้วก็วัดอะไรนะวัดยางใหญ่เดี๋ยวเรารอบหน้าเราจะไปมูที่ไหนไปมูที่ไหนเดี๋ยวเราค่อยคิดอีกทีนะว่าจะไปไหนกันโอเคโจปิดคลิปหน่อย
ไม่ทันจริงๆ โอเคครับก่อนจะจากกันไปสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์
อภิชาติสังฆภัณฑ์ศูนย์รวมและจัดจำหน่ายสินค้าสังฆภัณฑ์สินค้าเทศกาลและเครื่องใช้ในงานพิธีต่างๆอย่างครบวงจรทั้งปลีกและส่ง คุณผู้ชมที่สนใจสินค้าสังฆภัณฑ์สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ทาง Shopee Lazada อภิชาติสังฆภัณฑ์และรับส่วนลดพิเศษ 5% สำหรับผู้ติดตามร้านค้า เรามีสินค้าที่ครบครันให้ลูกค้าได้เลือกสรรนึกถึงสินค้าสังฆภัณฑ์และสินค้าเทศกาลนึกถึงอภิชาติสังฆภัณฑ์เพราะอภิชาติสังฆภัณฑ์จบครบในร้านเดียว
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วคลิปหน้าเราจะไปไหนหรือจะไปมูในด้านไหนก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
ตรงนี้เลย
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you come?